ช่วยออกแบบ แคนดี้ รากแก่นทุ่มเงินกว่า ยี่สิบ ล้านบาท จากน้ำพักน้ำแรงสร้างบ้านหลังใหม่ ให้คุณแม่บานเย็นรากแก่น หลังนี้โทนี่รากแก่น ช่วยออกแบบสวยเก๋ถูกใจแม่มาก เรียกว่าสวยและรวยมากจนสามารถทุ่มงบกว่า ยี่สิบ ล้าน สร้างบ้านให้คุณแม่ได้อีก หลังสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวมากความสามารถแคนดี้ รากแก่น โดยล่าสุดวันบันเทิงได้เผยบทสัมภาษณ์ของเจ้าตัวในวันขึ้นบ้านใหม่ ระบุว่าบ้านใหม่ หลังนี้เป็นบ้านที่รีโนเวทมาจากบ้านที่เคยซื้อไว้เดิมทีจะสร้างเป็นออฟฟิศ ซึ่งก็ได้น้องชายโทนี่รากแก่นมาช่วยออกแบบทั้งบ้านพอคุณแม่บานเย็นมา เห็นก็รู้สึกชอบจึงเปลี่ยนจากออฟฟิศเป็นบ้านคุณแม่ไปเลย แม่บานเย็นรากแก่นเปิดเผยว่าพอเอ่ยคำเดียวว่า เราไม่ย้ายของเราย้ายคนดีกว่าก็มีโดนถามว่าแม่จะตัดใจได้หรืออยู่บ้านอีก หลังมานานกว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งคุณแม่ก็บอกว่าได้เดินนอสามเก้าก็ถึงกันแล้ว พอมาอยู่แล้ว ก็ยังไม่ออกจากบ้านหลังใหม่นี้ เลยยอมรับว่าตื้นตันมากที่บ้านทั้งสามหลังคือที่นี่กับที่เขาใหญ่เป็นของคุณแม่พูดแล้วน้ำตาจะไหลลูกทั้งสามคนเป็นอภิชาติบุตรของแม่จริง ฮ่าฮ่า นอกจากนี้แคนดี้ รากแก่นยังมีการโพสต์ภาพบ้านหลังใหม่ ลงอินสตาแกรมพร้อมเขียนข้อความระบุว่า ไม่ต้องใหญ่โตแต่แค่อบอุ่นก็พอบ้านเงิน และอีกข้อความหนึ่งคือ ความฝันคืออยากสร้างบ้านสวยๆให้แม่สักหลัง และวันนี้ก็ทำได้แล้วววบ้านเงินที่โทนี่ออกแบบให้เดิมทีจะเป็นออฟฟิศแต่แม่ชอบเลยยกให้แม่แทนน้ำพักน้ำแรงเหนื่อยไม่ว่าขอให้แม่และผัวอยู่สุขสบายจ้า